สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้พบกับผมนายอาร์มและนี่คือรายการนายอาร์มรีวิวครับสำหรับเกมที่เราจะมารีวิวกันในสัปดาห์นี้ครับ Doom นะครับ FPS Action Thriller นะครับที่หลายๆคนขอมานะครับเป็นเกมที่นะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ FPS เลยก็ว่าได้ครับ วันนี้เราจะมาดูว่าเวอร์ชันสองพันสิบหก นั้นมีอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยครับ โดยในเรื่องในภาคนี้นะครับก็ยัง set up อยู่ที่หน่วย ยู เอ ซี นะครับบนฐานดาวอังคารของเขานะครับบนฐานนี้นะครับที่จะเอาพลังงานจากนรกนะครับมาใช้แทนพลังงานที่อยู่บนโลก <laughs> แต่บังเอิญบังเอิญนะครับพลังงานที่ว่าเนี่ยนะครับถูกดูดผ่านประตูมิติเข้ามาครับไม่ได้มาเฉพาะพลังงานครับมีปีศาจตามมาที่ดาวอังคารด้วย และในเกมนี้ครับคุณจะรับบทเป็นนะครับทหารในตำนานนะครับที่ว่ากันว่านะครับไปนรกมาแล้วเกือบฆ่าทิ้งทั้งนรกนะครับถูกปลุกขึ้นมาครับเพื่อที่จะมาปกป้องดาวอังคารเอาไว้ และนั่นครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ Doom ในภาคนี้ สำหรับ gameplay นะครับจัดเป็น FPS ที่มีจังหวะในการเล่นที่เร็วมากๆนะครับคุณจะมีปืนที่ยิงเร็วนะครับตัวละครคุณจะเคลื่อนไหวเร็วนะครับศัตรูของคุณก็จะเคลื่อนไหวเร็วทุกอย่างเร็วไปหมด มีจังหวะการเข้าทำ melee ที่ชัดเจนและก็สะใจมากๆนะครับคือเอาง่ายๆนะครับว่าเกมนี้เล่นแล้วจะรู้สึกว่าคุณเป็นพระเจ้าแน่ๆอารมณ์แบบประมาณเดินหน้าแล้วฆ่ามันนะครับใน map แบบนึงเนี่ยจะมีศัตรูเยอะมากนะครับแต่มีคุณเพียงคนเดียวนะครับเดินเข้าไปใส่ไม่ยั้งครับและนั่นนะครับก็คือเอกลักษณ์ของ Doom เลยครับ ตัวเกมนะครับมีอาวุธให้คุณเลือกหลากหลายมากๆนะครับและอาวุธแต่ละชนิดนะครับก็จะมี skill พิเศษนะครับสอง skill ด้วยกัน โดยคุณครับสามารถที่จะปลดล็อก skill ต่างๆเหล่านี้ได้โดยการเก็บชิ้นส่วนที่ซ่อนอยู่ในจุดต่างๆของแผนที่ครับ หลังจากที่คุณปลดล็อก skill ของปืนแล้วนะครับคุณยังสามารถที่จะอัปเกรดต่อได้ด้วยนะครับโดยแต้มที่คุณจะใช้อัปเกรดนะครับจะหาได้มาจากการทำ secret ต่างๆนะครับหรือว่าการสู้ศัตรูให้ได้เยอะที่สุดนั่นเอง โดยคุณมีทางเลือกว่าคุณจะอัพหลายๆปืนไปพร้อมๆกันนะครับหรือว่าคุณจะอัพปืนหนึ่งให้ไปให้สุดเลยก็ได้ครับ โดย skill พิเศษของปืนแต่ละอันเนี่ยนะครับก็ทำให้ปืนนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและก็สะใจมากๆครับ นอกจากปืนแล้วนะครับชุดเกราะที่คุณสวมใส่ก็ยังสามารถอัปเกรดได้นะครับโดยการที่จะไปเก็บโทเค็นที่ซ่อนอยู่ในตามส่วนต่างๆของ map เช่นเดียวกัน เมื่อทำการอัปเกรดชุดเกราะแล้วนะครับคุณอาจจะมีการทนทานต่อระเบิดมากขึ้นนะครับแบกกระสุนได้มากขึ้นเลือดเยอะขึ้นเกราะเยอะขึ้นหรืออะไรก็ว่าไปครับ และก็เรื่องสุดท้ายนะครับตัวเกมยังมีระบบ rune นะครับทำให้ตัวละครคุณเก่งขึ้นนะครับโดย rune นั้นคุณสามารถที่จะปลดล็อกผ่าน challenge ต่างๆนะครับที่ซ่อนอยู่ใน map นะครับไม่ว่าจะเป็นการฆ่าให้หมดในเวลาที่กำหนดหรืออะไรก็ช่างนะครับเมื่อคุณปลดล็อก rune แล้วนะครับคุณสามารถที่จะใช้ rune ให้กับตัวละครคุณได้ครับ ทางด้าน gameplay เนี่ยมีเท่านี้จริงๆนะครับคือไม่มีอะไรมากนอกจากเดินหน้าแล้วฆ่ามันนะครับเก็บปืนอัปเกรดปืนนะครับเท่านั้นแหละครับเน้นสะใจบอกแล้วนะครับเกมนี้ สำหรับ story ของเกมนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่ามีไปก็งั้นๆแหละนะครับคือมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยนะครับเพราะว่าคุณจะเล่นเกมนี้นะครับเพียงเพราะความบ้าเลือดเท่านั้น Storytelling นะครับแทบไม่มีนะครับคุณจะหา cutscene ได้ยากมากนะครับรวมไปถึง item ต่างๆที่คุณเก็บขึ้นมานะครับที่จะเป็น document ต่างๆเนี่ยก็ไม่น่าอ่านเท่าไหร่ครับสรุปว่าไม่น่าสนใจเลยครับนอกจากไอเดียที่ว่าพลังงานหมดโลกแล้วจนต้องไปสูบพลังงานจากนรกมาใช้อันนี้ต้องยกนิ้วให้จริงๆฮะคิดได้ไงวะเนี่ย มาดูกันทางด้านกราฟิกกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับกราฟิกในเกมนี้นั้นต้องขอบอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องครับคุณผู้ชมครับดีงามมากๆนะครับเลือดสาดกระจุยเต็มหน้าคุณเนี่ยนะครับมันสามารถทำออกมาได้สมจริงมากๆรวมถึงการออกแบบแบบนะครับต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้แน่นครบเครื่องจริงๆนะครับสวยงามจริงๆนะครับนรกคือนรกดาวอังคารคือดาวอังคารนะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วธีมทุกอย่างมันเข้ากันไปหมด และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับผมไม่เคยพูดถึงมาก่อนนะครับก็คือ sound ประกอบของเกมครับ sound ประกอบของเกมนี้นั้นทำให้เกมนี้นั้นดูเด่นขึ้นมามากๆเลยนะครับมันมีความสะใจมันมีความมันความสนุกคือมันจะเร้าอารมณ์คุณออกมาได้เต็มที่มากๆต้องยกนิ้วให้ทีม sound ของเกมนี้ครับ เอาละครับ Single Player ก็คงจะมีประมาณเท่านี้เราไปดู Multiplayer กันบ้างดีกว่า สำหรับ Multiplayer ในเกมนี้นะครับโหมดที่ฮิตที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นกับ Team Deathmatch นะครับคลาสสิกแน่ๆนะครับเล่นกัน หก วี หก นะครับบน map นะครับที่ออกแบบมาพิเศษเพื่อ Multiplayer โดยเฉพาะ โดยเริ่มต้นแน่นอนนะครับคุณก็มีปืนไม่เยอะหรอกนะครับเมื่อคุณ level up นะครับก็สามารถที่จะปลดล็อกปืนนะครับแล้วก็ปลดล็อกชุดสวมใส่ต่างๆได้คล้ายๆกับ Call of Duty นั่นแหละสำหรับ feeling ในการเล่นนะครับมันก็จะไปคล้ายๆกับ Quake ทรี Arena นะครับสมัยก่อนนั่นแหละนะครับก็คือคุณเกิดมา map มี teleport นะครับมีให้กระโดดสูงบ้างนะครับแล้วก็ใช้ปืนเลเซอร์ยิงกันตามสไตล์แฟนตาซี แต่จริงๆแล้ว multiplayer เนี่ยนะครับมีให้เลือกเล่นประมาณ หกถึงเจ็ด โหมดด้วยกันนะครับแต่ว่านั่นแหละครับโหมดอื่นๆก็หาห้องไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ว่าเกมนี้นะครับก็ยังมีทีเด็ดอยู่นะครับด้วยโหมดที่เรียกว่า Snap Map นั่นเองนะครับโดยโหมดนี้นะครับก็จะสามารถที่จะให้คุณครับสามารถที่จะสร้าง map เองได้นะครับมีการออกแบบ map นะครับการออกแบบเป็นเกมใหม่ก็คือเรียกได้ว่า Custom Map นั่นเองก็เรียกได้ว่าคุณนะครับมีเครื่องมือของผู้พัฒนาเกมได้เลยนะครับคือสามารถที่จะสร้างเกมไปทางแนวไหนก็ได้นะครับคุณจะวางสร้าง map ยังไงออกแบบไฟออกแบบทางเดินนะครับออกแบบระบบวาง monster ตรงไหนนะครับสามารถทำได้หมดเลย โดยที่คุณนะครับสามารถที่จะสร้าง map ได้ทั้ง Single Player นะครับหรือว่าเป็นแบบ four Player Co-op ก็คือสร้างได้หมดเลยตามแต่จินตนาการของคุณเลยครับและเมื่อคุณสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะโพสต์ลงไปที่ส่วนกลางได้ด้วยนะครับก็จะมี player เข้ามาโหลด map ของคุณไปเล่น แล้วก็สามารถที่จะโหวต up โหวต down ได้ และก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับมี map ที่มีคนสร้างไว้ แล้วก็มีคนเล่นเป็นแสนคนแล้วก็มีนะครับซึ่งผมก็ไปลองเล่นมาแล้วก็สนุกเหมือนกันนะ ดังนั้นนะครับโหมด Snap Map เนี่ยนะครับอาจจะเป็นโหมดในการเปิดทางนะครับให้กับ gameplay ใหม่ๆ อะไรที่สร้างสรรค์สร้างสรรค์นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนสร้างหรือว่าจะเป็นคนเล่น อย่าลืมนะครับว่า Dota นะครับก็เกิดจาก Custom Map ของ Warcraft สาม นะครับไม่แน่ครับเราอาจจะได้มีเกมอะไรมันๆ เกิดจาก Custom Map ของเกมนี้ก็ได้ครับ หรือว่าใครนะครับที่มีความคิดว่าอยากจะสร้างเกมสักเกมหนึ่งนะครับลองสร้างเกมใน Snap Map ดูก่อนก็ได้นะครับดูว่ามันเป็นยังไงสนุกไหมใช้เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้เหมือนกันครับ และนั่นแหละครับว่าจะเป็นฟีเจอร์นะครับทั้ง Single Player แล้วก็ Multiplayer ครับคุณผู้ชม เอาละครับคราวนี้เรามาฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมกันบ้างดีกว่านะครับว่าผมคิดกับ Doom ยังไงนะครับผมคิดว่า Doom ในภาคนี้นะครับเด่นที่ Single Player เลยนะครับแล้วก็เด่นที่ระบบการเล่น gameplay นั่นเองนะครับที่มีความรวดเร็วนะครับคือคุณจะรู้สึกสะใจมากๆอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเดินหน้าแล้วฆ่ามันจริงๆนะครับคุณหนึ่งต่อร้อยคุณก็สู้ได้นะครับจะรู้สึกว่า powerful มากๆ ฉากการปิด melee นะครับที่สะใจมากๆออกแบบมาได้ให้มีหลายแบบนะครับรวมไปถึงการเอาเลื่อยไฟฟ้านะครับหั่น monster ตัวใหญ่ๆนะครับให้ตายในครั้งเดียวนี่มันคืออะไรกันครับมันสะใจมากๆถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆนะครับก็คือว่าไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้มาก่อนนะครับโดย Doom เนี่ยสามารถที่จะดึงเอาความมันของ fps เนี่ยกลับมาได้จริงๆครับ แต่ว่าในทางกลับกันครับทางด้านของเนื้อเรื่องนั้นก็คือว่าอ่อนมากๆนะครับก็คือแทบไม่มีเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปกติหรือเปล่านะครับสำหรับเกมที่เน้นสะใจนะครับเนื้อเรื่องจะอ่อนเสมอ แต่นั่นนะครับก็ไม่ได้ทำให้ Doom นะครับหลุดพ้นจากการตัดคะแนนเนื้อเรื่องไปได้เลยครับ สำหรับทางด้าน Multiplayer นะครับขอบอกเลยว่ารู้สึกว่างั้นๆมากนะครับเล่นไปแล้วรู้สึกเบื่อนะครับไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยนะครับมันไม่น่าเล่นนะครับคือหรือว่าไปเล่น Overwatch มาแล้วก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันดูธรรมดาธรรมดาไปมากนะครับคือถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเพื่อที่จะเล่น Multiplayer เนี่ยนะครับอันนี้ต้องลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่อาจจะมีบางคนที่แบบอยากเล่น fps แบบคลาสสิกนะครับซึ่งผมคิดว่า Doom เนี่ยอาจจะให้ประสบการณ์ที่คล้ายคลึงได้มากที่สุดแล้วละครับสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ Single Player นะครับออกแบบมาดีครับสะใจดีนะครับกราฟิกสวยงามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นจบแล้วแล้วจะให้ผมกลับไปเล่นอีกนะครับผมคงไม่เล่นครับสำหรับ Multiplayer นะครับก็ถือว่าเดิมๆนะครับไม่หวือหวาอะไรมากมายนะครับดังนั้นก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงมากครับ และถ้าเกิดว่าจะให้ผมให้คะแนน Doom นะครับผมจะให้ที่ เจ็ด คะแนนครับคุณผู้ชม โดย เจ็ด คะแนนนี้นะครับมาจากระบบ Single Player นะครับที่ออกแบบมาได้อย่างดีนะครับกราฟิกที่สวยงามนะครับแล้วก็gameplay ที่สะใจมากๆนะครับแต่ว่าที่หักคะแนนไปนะครับเนื้อเรื่องแน่นอนนะครับรวมไปถึงระบบ Multiplayer ด้วยนะครับฟีเจอร์ต่างๆนะครับตัวเกมไม่ได้มีความลึกมากดังนั้นนะครับการเล่นซ้ำอีกรอบนึงเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่า Doom นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ออกแบบมาได้ดีเกมหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ครบเครื่องเท่านั้นเองครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าที่พูดมาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับหลายคนอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างดังนั้นนะครับก็ไปลองหาดูรีวิวเจ้าอื่นดูว่าเขาว่ายังไงกันบ้างนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ และวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ จี เอฟ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับที่มอบ Doom นี้มาให้ผมรีวิวนะครับเช่นเคยครับ จี เอฟ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ก็จะมอบ Doom ให้คุณหนึ่งรางวัลนะครับเพียงแค่คุณเข้าไปร่วมสนุกที่แฟนเพจของผมที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ส่วนตอนนี้นะครับผมนายอาร์มต้องขอลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าครับสวัสดีครับ